ด้านขวาจะเป็นผู้ป่วยหนักด้านซ้ายจะเป็นผู้ป่วยกึ่งผู้ป่วยทั่วไปและผู้ป่วยอุบัติเหตุทำแผลค่ะซึ่งตอนนี้จะเห็นว่าขนาดเช้ามาปุ๊บ9 โมงก็คือตอนนี้เต็มแออัดเลยแล้วเดี๋ยวจะต้องมีการรับมาทั้งวันอีกอะค่ะ
ตรงนี้ที่เราจะมาปรับปรุงให้กว้างขึ้น
เราเลยจะ ปรับตรงนี้แล้วก็ขยายพื้นที่ไปข้างนอกทั้งหมดให้เป็นทั้ง
อ๋อ เชื่ อมให้เป็นห้องกว้างเลย
ให้เป็นห้องเดียวเลยค่ะในหนึ่งฟลอร์ของตึก
แต่ แต่ณปัจจุบันมีอยู่แค่
มีแค่ครึ่งเดียวค่ะ
อ๋อเล็กจริงๆ อ๋อ ที่ตรงนี้ที่ว่าเรามีโครงการจะปรับปรุงห้องฉุกเฉินอุบัติเหตุนี้ที่ว่า30 ล้านใช่ไหม
ค่ะ เพราะว่าจะขยายให้เต็มพื้นที่ชั้นหนึ่งจะได้รองรับผู้ป่วยได้ทันท่วงทีไม่ติดขัดเรื่องพื้นที่
เอาเดี๋ยวใคร เป็นคนรับ อันนี้เป็นแค่เช็ค3 ล้านเลยนะเอา
รับด้วยกัน จะได้รับมือให้
งั้นโยมรับเลยนะก็ลงมาจบภาระเรื่อง3 ล้านเลยนะแล้วก็มาดูพื้นที่จริง
ไปรับตรงหน้าห้องอุบัติเหตุดีกว่าไหม
ไปรับ ขออนุญาต
อ๋อ
ถ่ายภาพตรงหน้าห้องฉุกเฉินด้วยได้ไหมคะ
ได้ แต่จริงๆมันก็จบไปแล้วล่ะเพราะ พอผมมอบแล้วก็คือมอบ
ค่ะ
เพียงแต่อยากจะมาเห็นด้วยตา
ค่ะ
ห้องเล็กมากเนี่ยดู ใช่โอ้ แล้ว หลายๆจังหวัดก็มาที่นี่ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะหมอที่นี่ทั้ง200นะ
ค่ะ
พยาบาล700
แค่ช่วงบ่ายอะค่ะตรงนี้ก็จะแน่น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 
สงสัยต้องที่ใหม่ต้องรีบรีบทำแล้วล่ะ ที่ 88 ไร่
<laughs>
อ๋อตรงนี้เนี่ยเราจะ
ขยายไปทั้งหมดค่ะ
ขยายอ๋อ
ตรงนี้ที่เป็นห้องประชาสัมพันธ์ห้องการเงินห้องตรวจก็คือจะขอพื้นที่ของเขาทั้งหมดเพื่อมาเป็นห้อง
อืม ก็
ER เลยค่ะ
ก็สมควรเนาะ สมควร และต่อไปก็จะมีที่รองรับใหม่
ค่ะเพราะว่าด้านหลังเนี่ยค่ะครึ่งหนึ่งเนี่ยเราชิดไปตรงถึงสุดตึกเนี่ย
อืม
เราจะเอาขอมาเป็นพื้นที่ของห้องฉุกเฉินทั้งหมดค่ะ
อ๋อมีครูบาอาจารย์มาด้วย พระ ไม่เป็นไร ตรงนี้เราขยายมาถึงไหน
สุดจนถึงตรงนี้สุดจนถึงตรงนี้เลยค่ะแต่ว่าห้องนี้เดี๋ยวจะทำเป็นห้องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ด่วนสำหรับคนไข้อุบัติเหตุ
อ๋อ
ค่ะก็จะการพื้นที่เล็กๆตรงนี้ที่หนึ่งเอาไว้ห้อง
โอ้
CT นอกนั้นทั้งตึกนี้จะเป็นตึกห้องฉุกเฉินทั้งหมด
เอ๊ะแสดงว่าแออัดจริงๆนะ
ค่ะตรงนี้พอดีตอนนี้เดิมเป็นห้องตรวจกระดูกอยู่ค่ะ
อ๋อ
ซึ่ง
แต่อันนี้ก็คือหมดเลยเหรอรวมหมดเลย
รวมหมดเลยค่ะเดี๋ยวเรากำลังจะย้ายห้องตรวจกระดูกเนี่ยไปไว้อีกพื้นที่หนึ่งเพื่อจะได้ขอพื้นที่ตรงนี้เป็นห้องฉุกเฉินทั้งหมดค่ะ
อ๋อ อืม
ก็เลยเป็นเหตุที่ว่ายังทำวันนี้ไม่ได้เพราะว่าต้องรอตรงนี้เนี่ยย้ายไปในที่ที่เราจัดสรรไว้ให้ก่อนค่ะ
แออัดจริงๆนะโอ้โหแบบ
แน่นแน่นทุกที่
เห็น ชีวิตคนแล้วเนาะ อ๋อ ว่าจะมีการขยายห้องใหม่ให้กว้างขึ้น เวลาญาติโยมมาจะได้กว้างขึ้น ก็ได้มาสมทบช่วยกัน อ๋องั้นเรียบร้อยนะสาธุนะ หายเร็วๆโยม งั้นทางออกเลยเดี๋ยวเรากลับ โอ้ คนเยอะมาก
แน่นแน่นทุกพื้นที่ค่ะมีตึกตรวจหลักๆอยู่3ตึกใหญ่ก็จะแน่นอย่างนี้ทุกตึกเลยค่ะท่าน
เยอะเยอะ เยอะ เด็กก็ยังเป็นเนาะ
<laughs> เป็นหวัดนะคะหรือเป็นอะไร
อ๋อ
อ๋อตกท่อเป็นแผล
จะถ่ายภาพนี้หน่อยเอานี้นะตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ได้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  เดี๋ยวก็ขอถ่ายภาพด้วยนะ
ถือ อยู่ใกหยุดยืนอยู่ใกล้ๆแทนให้หน่อย
ได้
เดี๋ยวจะไปเบียดท่าน
แออัดมากจริง คนมากกว่าที่เนาะ
อ๋อ ขออนุญาตนั่ง
อ๋อ
ไม่ นั่ง
ไม่อะไรก็ได้หมดแล้ว
ยืนก็ได้ค่ะแต่ว่าพนมมือ
ครับ ก็สมประสงค์เรียบร้อยแล้วเนาะได้มา ก็ทราบว่าเราจะปรับปรุงในช่วงเดือน
มีนาค่ะ
มีนานะใช้เวลานานไหมที่จะขยาย
คาดการณ์อยู่ที่ประมาณ6เดือนรวมปรับปรุงพื้นที่เสร็จแล้วก็ต้องเอาติดตั้งของที่จะใช้งานใหม่ด้วยอะค่ะก็เร่งทำให้เร็วที่สุดอยากจะได้ภายใน4 ถึง 6 เดือนค่ะ
เห็นตั้งไว้ที่30 ล้านนะ
ค่ะ
แต่มาก็3 ล้านก็ 10%
<laughs>
ก็หา ก็มี เห็นว่าของมูลนิธิหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
อีก10 ล้าน
ค่ะ
ก็กระสายบุญมาแล้ว13 ล้าน แล้วก็มีทางผู้ว่าอีกเนาะที่จะต้องระดมช่วยกันอีก
ใช่ค่ะ
พระอาจารย์ให้เพิ่มอีกเหรอคะ
อะไรนะ
ให้เพิ่มอีกเหรอ
ไม่
เดี๋ยวเอาตามอัตภาพไปก่อน
<laughs>
สมควรนะ สาธุสาธุ ก็มีส่วนได้ร่วมแล้ว เจริญพรแค่นี้นะสาธุ เรียบร้อย
เดี๋ยวเราให้รถวนขึ้นมา
เดี๋ยว ต่อไปที่ตรงนู้นสบายแล้วล่ะครับ
จะได้กว้างขวางขยับขยายได้ดีมากขึ้นค่ะ
มันจะหายใจออกหน่อยแต่อันนี้มัน เหมือน ได้แค่แออัด
ค่ะ
จนถึงยัดเยียด
เพราะตรงเนี้ยเป็นที่กลับรถของรถทั่วไปด้วยอะค่ะประมาณรถที่มาโรงพยาบาลจริงๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 70% อีก 30% เป็นรถที่เข้ามากลับรถในนี้
อืม
ตอนเช้ามันก็จะได้แน่นมาก
โดยเฉพาะที่จอดรถ
ค่ะ
ใช่ เวนไปรับคนไข้เลยค่ะ ขออนุญาตเดี๋ยวลืม
เอาไม่อย่างของตัวพระคุณ ไปงั้นเราขึ้นรถเลย เรียบร้อยนะ